นี่ที่สร้างบ้านตรงนี้ที่สร้างบ้านตรงนี้
ไอ้ตั้มเล่นมานี่
Minecraft เวอร์ชันใหม่วะ
ใช่121ทุกคนที่เกิดมาเราเดินมาทิศเหนือนะ เอ้ยไปรับนัดกัน
อ้าว ตั้มตั้มมึงเสือกูดองว่าตั้ม โทษทีโทษทีสำหรับ
ไอ้มึงไอ้เหี้ย
ไอ้ชิบหาย ไอ้ตั้ม
กูเข้าใจแล้วในคลิปโอเว่นนี่เป็นยังไงกูเข้าใจแล้ว
มันน่ากลัวกว่านี้อีกในคลิปกูอ่ะไอ้เหี้ย
อเล็กอเล็กมีแอปเปิลเปล่า กินแอปเปิลอะ อะไรก็ได้ที่กินได้อะอุ้ย thank you
ต้องแอปเปิลนะ
ไอ้ตั้มเข้ามาเร็ว
กูกำลังจะไป Minecraft ไปปะ
กูจะไป Minecraft อะเอาปะ
ไปมายาราปะ
เอ้ยแซมไม่มา
เฮ้ยวิน เดี๋ยวแซมมาเดี๋ยวแซมมาวิน
ไหนฮะ
โน่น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 
ลงไปยังไง
จะไปกัน
ไหนพาไปหน่อยสิ
เดี๋ยวนะหาน้ำแถวนี้มีน้ำปะ
ไม่มี
อเล็ก ทางลงอยู่ไหนอาพาไปหน่อยซอว้าวลงไปเถอะไป วินมา
เจอไก่
ถึงเวลาแล้วเพื่อน
เฮ้ยซอมบี้ไม่มีแขน
อุ้ยอุ้ยเชิด
โอ้ย เหี้ยใครปักกูอะ
ปักกันได้ด้วยเหรอ
เฮ้ยซอมบี้ไม่มีแขน
อุ้ยอุ้ยเชิด
แขนแขนแขน
ปักกันได้ด้วยเหรอ
โอเว่นมันทำไอ้นี่ยังไงวะ
ทำอะไรนะ
ทำหน้ากากอันนั้นยังไง
หน้ากากแอคชั่นเหรอ
ฮะ
หน้ากากแอคชั่นนี่เหี้ยเลย
หน้ากากแอคชั่น ฟีเวอร์
หน้ากากไอ้นี่หน้ากากไอ้ ฟักทองอ่ะ
ขึ้นกันไหม ข้างบนไง
โอ้ย ของจริงทำไมเสียงระเบิดเราได้ยินด้วยอ่ะทำไมเราได้ยินเสียงระเบิดด้วย
หามึงเมื่อกี้หมู่บ้านอ่ะ
เอาอยู่ด้วยกันเหรออยู่ใกล้กันเหรอ มาใหม่มาใหม่มาใหม่พาไปที่จุดสร้างบ้านหน่อยเราหลงทาง
กูฆ่าซอมบี้กินเนื้อแทนเนี่ย
อะไรอะ diamond เหรอ
โอ้ยเชี่ย
diamond อีกแล้วเหรอ
อะไรอ่ะอ๋อ
วินมันคือต้นเชอรี่เพื่อน
มันโดนไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ไม่ได้มันเจ็บ
ขุดของก่อนนะ
ขอเอาอาหารก่อน
ไม่ได้วินเดี๋ยวกูไปหามึงบวกเหล็กมาให้
ปล้นสบู่สดมอ๋อไปสระบุรี
เออก็แหละถูกต้องกูพามึงมาสระบุรีก็ได้
ทำไมถึงเจอ
นะ
ภูเขา
แถวแถวหมู่บ้านอ่ะ
เล็ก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 มานี่เล็กมานี่เล็กมานี่เล็กมานี่
เล็กไอเล็กไอเล็กไอเล็ก เล็ก
โอ้ยอีผีบ้านกูตายแน่นอนร้านเปิดนั่นกูว่าแล้ว
มีคนนำแล้วอ่ะ
เดี๋ยวกูไปหาไปนะ
ได้เลย
ห้องบ้านเขาสวยจัง
ต่อยเลยเหรอไม่เอาต่อยยังไม่ไหวนะ
ใช่
ยังต่อยไม่ไหวยังต่อยไม่ไหว
เบนจะอยู่แถวหมู่บ้านอยู่ปะเรายังอยู่หมู่บ้านอยู่
บ้านอยู่
ตายเลยเนี่ย
ทำไมหมู่บ้านมันใหญ่จังวะหากันไม่เจออีก
หมู่บ้านใหญ่มาก
พี่มาเดี๋ยวกูไปหา
-95กับ-1.5
ทำไมเขาขโมยของไปหมดแล้วอุ้ยเชี่ย
แค่วอลนัทตัวเดียว
เบสฉันขอ
อะไร
95 95
ชุดเกาะ
กูอยู่ไหนกูยังไม่รู้เลย
ชุดเกาะที่ชาวบ้านมาทำเอาไว้
ทำไปก่อนเลย
มึงเอาหมวกเหล็กป่ะกูอยู่มีหมวกเหล็กอยู่
สระบุรีใช่ไหมได้เลย
เออใช่ถูกต้อง
ไม่เป็นไรได้แล้วเวสไม่เป็นไร
ได้เลย
หมวกเหล็กสระบุรี
โอเคมึงอยู่ไหนอีกนั่นแหละหามึงไม่เจอ
ข้างล่างนี่ปะ
นั่นแหละเบส
One hour later.
เอ้ยเรามาจากทางนี้นี่ทางนี้
มีกูเจอมึงละสวัสดี
ใช่ใช่ใช่มั่นใจ
ไหนวะ
อยากเห็นโบนัสตัวเป็น
จำทางได้แหละไม่มีคำว่าหลงทาง
ฝนตก
เฮ้ยเจ๋งว่ะ
เฮ้ย
อุ้ยเชี่ยของดีงั้นขอไปดูหน่อยมีอะไรให้ขุดบ้างเอา
ของไม่ตกก็จะเจ๋ง
บ้านกูเพื่อน
อันเดิมเหรอแบบเดิมเหรอเอโอเว่นนี่ชิบหาย
ก็เป็นคนไม่ค่อยสร้างบ้านอยู่แล้วอ่ะ
อุ้ยเขาปลูกผักสวนครัวกันผักสวนครัวกันกินแล้ว
มึงโหลดไอริสมอสผิดมึงจะไปดูในเว็บนั้นดี
ๆอุ้ยโทษที
เอกระทรวง
ช่วยหน่อยดิช่วยหน่อยดิของอยู่ข้างบนอ่ะ
ที่ในความทรงจำ
เดี๋ยวเราต้องใส่กล่องทอง
ไม่ขึ้นมาแล้วโอเว่น
ช่วยอยู่ช่วยอยู่เอาใคร
เออ
คนที่ตายใน hardcore
ตั้มอย่าไปยอมตั้มอย่าไปยอม
ตั้มมาดิเข้ามาเข้ามา
ไอ้เชี่ยหัวใจเดียว
เฮ้ยมับเขาให้
ไอ้เขามาเอาไปก็ได้แปลกๆนะเพื่อนนะทำไมมาเขาให้แต่ตัวเองตาย
ไหนอ่ะ
ยังไม่ได้ไปเก็บเลยตายแล้วตายอีก
กระทรวงมานี่กระทรวงนี่เร็ว
อะไร
นี่
อะไรบวบ
กี่ตัว
แล้วตี
เฮียอะไรมึงตี
เดี๋ยวคุยให้มันไม่โกรธหรอก
เดี๋ยวคุยให้เดี๋ยวผมเจรจาเองพี่
เออ
เทปก่อนขอเทปก่อน
นู่นโอเว่นข้างบนตรงกำแพงอ่ะดูตามมัน
กำแพง
นั่นเอ้าใครมองหน้ามัน
ก็บอกให้ดูตาเพื่อนเราไม่ใช่เหรอวิน
โอ้ยไอ้นี่เพื่อนเราอย่าไปตีอย่าไปทำร้ายกันอย่าไปฆ่ากันเลยพวกเธอเอ้าไอ้นี่มันฉวยโอกาสวะไอ้ตั้มฉวยโอกาส
มองผิดเห็นเป็นเอนเดอร์แมนเหมือนกัน
อย่าไปทำเพื่อนเราเลยนะพวกเธอเอาตาย
โอ้โหไม่ว่าคิว
ตัว
ไหนอะไอ้ท้องไม่ใช่
เห็นปะ
ใครกรีดไปนั่นอ่ะ
เฮ้ยแต่ซีนนี้เจ๋งเลยนะตะกี้ลงไปใต้ดินมาเจอ spawner ต่อกัน3อันเลยเจ๋ง
ไอ้เหี้ยโอ๊ย
เราจะไม่ได้ยินเสียงพวกนั้นแล้วกัน
ไอ้เหี้ยหมูใหญ่
เพื่อนยังอยู่ในบาชั่นอยู่เนี่ย
ไม่ค่อยอยากจะเชื่อ
หมดแล้ว
อุ้ยใครอยู่ตรงข้างล่างนั่นอ่ะเฮียแล้วไงมึงเชี่ย
อะไรวะน่ะ
ไม่ไปแล้วโชคดีนะทุกคนที่อยู่ที่นั่น
ดีครับพี่ไม่ชอบทุเรียนเลย
ว่าไงจะตั้ม
โอเว่นสนใจเอาทุเรียนบ่อย
คนแอบอยู่นี่เว้ย
ทุเรียนบ้านกู
มีเฮ้ยที่บ้านปลูกทุเรียนเหรอ
ผมจะไปรู้ว่าคุณไหม
เอาทำอะไรนะ
แคนเนี้ยมันต้องชำระแล้วอ่ะ
ตั้มไอ้ตั้มทำอะไรอ่ะ
ไปแป๊บเดียวเอง
ตีตั้มก่อนตั้มทำอะไรตั้มมานี่เลยเดี๋ยวช่วยตีตั้มให้
ว่าอย่า พี่กูบอกแล้วว่าอย่าทำ
นี่ไอ้ชุดเกราะ
กด F3 +1 แล้วมันขึ้นสี
ไม่เชื่อ ไม่เชื่อใครทั้งนั้นนะตอนเนี้ย
มันเกิดละไปก็ได้
ไปหาวัวกันเถอะจะมาทำ
มีของไหมมีของให้วัวไหม
นี่มี
วัวบวบ
จะเอาหนังวัวมาทำที่ enchant ให้เพื่อน
ๆเฮ้ยไอ้ตั้ม
เฮ้ย
หยุดก่อน
เฮ้ยแพะ
แกะ
แพะ
แกะ แกะใช่หรอแพะตัวไม่มีขน
เฮ้ย
แล้วนี่มีขนไหมเนี่ย
อะไรอ่ะไปดูอะไรกันอ่ะเฮ้ยโอ้ยนี่ไงแกะ หรือแพะนะ แกะหรือแพะ
ทำไมมีนี่ด้วยอ่ะ นี่บ้านใหม่เองนะบ้านใหม่เองบ้านใหม่เอง
ให้เข้าไปเลยเข้าไปเลยนั่นแหละ
เดี๋ยวอันนี้บ้านกูใจเย็น
ชนหน่อยดิ
นี่เอาที่นี่ก่อนแล้วกันเนาะ
แล้วมันออกยังไงอะตรงนี้มันออกได้ตั้ม
อุ้ยเจอไก่
บ้านเขา
กูไม่ต้องการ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 
โอ้ยแรก
โอเค
ย่องเข้าไปย่อง
เออ
กูว่าแหละ
แต่ต้องหาถ่านเราไม่มีถ่านเลย
ไม่เอาถ่านได้ปะ
เออพวกไม่เอาถ่าน
อะไรอะ อะไรกันอะเอามันใช้ obsidian ตั้ง4อันนี่ว่าลืม obsidian 4อัน
ฝนมันตกนานจัง
จะมาทำอะไร อีกคน เออ เนี่ยนั่นเราอ่ะ
เออ เดี๋ยวร้อง
ตื้อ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 
คุ้มค่าทุกนาที ดูทีวีซีดีช่อง3
อะไรวะเนี่ย
เกมเลยอะแบบว่าเราต้องเกมไต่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 อะ
เราจะมี อุปสรรคทางเสียงนิดหน่อย บ๊ายบายเจอกัน
งั้น เรา stop record ด้วยดีกว่า
บ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย